สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับวันนี้ตัวแทนเกษตรกร ยี่สิบ คนนะครับก็ได้เข้าพูดคุยกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวนะครับที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแต่ว่าดูเหมือนว่าการพูดคุยเจรจาเพื่อหาทางออกจากเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนั้นก็ต้องประสบกับความล้มเหลวนะครับเพราะว่าชาวนาเองนั้นก็ยังไม่ยอมรับข้อจำกัดของการเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับที่ไม่สามารถที่จะ จัดหาหรือว่าจัดสรรงบประมาณมาใช้ในโครงการรับจำนำข้าวได้นะครับรวมทั้งทางชาวนาเองก็ยืนยันที่จะให้รัฐบาลนั้นจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวในเวลาที่เกษตรกรนั้นกำหนดนะครับรวมทั้งเห็นว่าถ้าหากว่ารัฐบาลนี้ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับชาวนาได้ก็ควรที่จะลาออกไปแล้วให้มีรัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็มในการที่จะแก้ปัญหาให้กับชาวนานะครับรวมทั้งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ตัวแทนชาวนาก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบโกดังข้าวหรือจะเรียกว่าเข้าไปดูโกดังข้าวของรัฐบาลทั่วประเทศนะครับซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นการเข้าไปปิดล้อมโกดังข้าวหรือมีการยึดข้าวในโกดังของรัฐบาลเป็นของชาวนาหรือไม่นะครับ รัฐบาลเองก็มีความพยายามอย่างมากนะครับในการที่จะหาเงินมาในการช่วยเหลือชาวนาแต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายประการด้วยกันนะครับแนวทางการแก้ปัญหานี้ทางออกของปัญหานี้จะเป็นอย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับพันตำรวจโท บรรยงตั้งภากรนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ เรื่องของปัญหาโครงการรับจำนำข้าวสุดท้ายแล้วจะมีทางออกช่วยเหลือชาวนาอย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้พูดคุยกับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับในสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยราคาข้าวขายได้ค่อนข้างจะสูงมากดีมากในสมัยรัฐบาลของท่านสมัครสุนทรเวชใช่ไหมฮะจะจำไม่ผิดเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับตอนนี้ทำไมตอนนี้ถึงขายไม่ออกแล้วก็ขาดทุนอีกตั้งเยอะแยะมากมาย
ต้องบอกว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
ครับ
โดยเฉพาะต้องเรียกว่าขณะนั้นมันมันมี demand มากกว่า supply
อืม
ก็คือผลผลิตเรามีออกมาน้อยทั่วโลกนะครับ
ครับ
เดิมทีของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นประเทศที่ผลิตข้าวส่งออกอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นข้าวต่างประเทศ เกิดภัยพิบัติแห้งแล้งเยอะแยะปรากฏว่าของเรามีเหลืออยู่
ครับ อืม
ของมันก็เลยมีราคา
ครับ
แล้วก็ทำให้ราคาในขณะนั้นเนี่ยเป็นราคาที่สูงสุดในประวัติศาสตร์ ก็คือได้ขายได้ถึงตัน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ
ใช่ครับ
ถ้าเทียบวันนี้
แต่ อ่า
เหลือสี่ร้อยกว่าเหรียญ
ใช่ฮะอันนี้อันนี้จะเรียกว่าเป็นฝีมือ <laughs> หรือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยังไง
อ๋อ ก็คือมันมันก็ต้องมีฝีมือและดวงช่วยกันผสมกัน
เออ อ่ามีดวงด้วยอ่ามีฝีมือ
แต่วันนี้ผมมองว่าที่ราคามันตกอย่างเงี้ย
มัน มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ท่านท่านเคยได้ยินไหมครับว่าเวลาเราพูดอะไรแล้วเนี่ย ถ้าพูดอะไรที่บวกเนี่ยมันมีแต่บวก
อ่า
ถ้ามันพูดอะไรลบมันมีแต่ลบ
ครับ
วันนี้ผมไม่เห็นมีคนในประเทศไทย โดยเฉพาะซีกที่ไม่ใช่รัฐบาลเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครมาพูดเลยว่าข้าวดีมีคุณภาพ
อืม
ข้าวของเรามีคุณภาพที่ดีข้าวของเราไม่ได้มากมายข้าวของเราไม่ได้มีปัญหามีแต่คนพูดจนกระทั่งกลายเป็นนโยบายนี้เหมือนมีปัญหา
อืม
ทั้งๆที่
จริงๆมันมีปัญหาไหมล่ะ
ต้องเรียนเลยครับว่านโยบายนี้ไม่ใช่มีทำเฉพาะตั้งแต่รัฐบาลผมนะครับ
ครับ ครับ
สมัยท่านสมัครกับสมชาย
อืม
เลยไปถึงก่อนหน้านี้ก็ได้
ครับ
ท่านทักษิณก็ทำ
อือฮึ
เลยต่อไปอีกหน่อย
อืม
ท่านนายกชวนก็ทำครับ
ครับ
ตอนนั้นราคาจำนำปีสี่สาม ตั้งไว้ หกพัน ราคาข้าวสี่พัน
อืม ครับ
ก็ทำกันมาเรื่อยๆ
อือฮึ
และโครงการเหล่านี้ต้องถามว่า มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าต้องบอกเลยว่านโยบายไม่ได้มีปัญหา
อือฮึ
นโยบายของเราเนี่ยตั้งใจคือตั้งใจช่วยเกษตรกรชาวนา
ครับ ครับ
แต่เวลาคนไปตีความเนี่ยไปตีความว่าโอ้โหมันเหมือนเรามาค้าขายกับชาวนาหรือเปล่า
อืมครับ
ต้องการกำไรเหรอ
ครับ
ผมเลยบอกว่า ต้องเข้าใจอันดับแรกก่อนเลยว่าโครงการรับจำนำเนี่ยคือโครงการที่ต้องการช่วยเกษตรกร
ครับ
เหมือนไม่ต่างจากโครงการประกันราคา
อืม ครับคือจะต้อง
แต่ว่า
มันต้องขาดทุน
ต้องขาดทุนและบางคนบอกทำไมตอนนี้ขาดทุนเยอะ
อืม
ผมถามว่าที่ผ่านมาขาดทุนหมดเลย
อืม
ไม่อยากจะพูดว่าสมัยมีสมัยผมนั้นเท่านั้นที่กำไร
อ่าครับครับ
แล้วโครงการเหล่านี้ต้องต้องบอกต่อด้วยนะผมอยากจะย้ำนะครับว่า
ปุ๊ ครับ อ่าฮะ
โครงการรัฐบาลไม่มีโครงการไหนที่ทำแล้วมีกำไร
อ่าครับ
อ่ะผมผมยกตัวอย่างนะอันนี้คือยังขาดทุนยังไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่นะ
อืม ครับ
ไอ้ที่ทำให้ประโยชน์กับชาวบ้านถ้าเทียบเป็นผลกำไรขาดทุน ทำถนน
อืม
ทำแหล่งน้ำ ผมไปทำถนนให้ชาวบ้าน
ครับ
หน่วยราชการไปทำใช้เงินงบประมาณไหมครับใช้เงินภาษีไหมครับ
อืม อืม อ่าฮะ
จ่ายเงิน ถ้าคิดอย่างนั้นขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ฮะ
ถ้าแบบไม่ขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค
อ่า
ได้เงินคืนกลับมาสามสิบบาทเราเราคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ อืมอืม
ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นนี่แสดงว่า เงินตัวนี้เป็นเงินภาษีจากประชาชนอย่างนั้น
อืม
เราต้องการให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับอ่า
แตกต่างกัน
ครับ
แตกต่างกันตรงที่อะไรป่ะ
อืม
วันนี้เราให้ชาวนาเนี่ย มีกำไรครับ
อืม
ประชาธิปัตย์ต้องขออนุญาตทำเปรียบเทียบหน่อยนะประชาธิปัตย์ทำประกัน
ครับ อืม
ประกันเป็นไงฮะ
อืม
ประกันหมื่นหนึ่ง ราคาเท่าไหร่ส่วนต่างรัฐบาลจ่าย
ครับ อืม อืมครับ
ผมถามว่าส่วนต่างตรงนั้น ขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมที่รัฐบาลจ่าย
ครับ
ไม่เห็นมีใครพูดเลย
อืมอืมครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันมีมาตั้งตั้งตั้งต่อเนื่องกันมายาวนานนะฮะแล้วก็เป็นที่มาของปัญหาต่างๆมากมาย
อืม
เรื่องคุณภาพข้าวเรื่องของปัญหาการคอร์รัปชันอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของการที่ทำให้ชาวนาเองก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพได้อันนี้คือปัญหาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้ชาวนาเขาได้ประโยชน์หรือเขาเสียประโยชน์ถ้าถ้าดูจากตัวปัญหานี้
คือต้องบอกเลยว่าโครงการรับจำนำชาวนาได้ประโยชน์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ไม่ได้มีส่วนไหนเสียประโยชน์เลย
ครับ
แต่ต้องบอกเลยว่าที่มันมีปัญหาไม่ใช่เกิดจากนโยบาย
อืม
นโยบายไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่าเฉพาะเพื่อไทยประชาธิปัตย์ผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้สนับสนุนให้เขาไปโกงนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่มันมีคนไปโกงอย่างเช่นประกัน
ครับ
ก็มีคนไปแจ้งเกินแจ้งเท็จแจ้งปลูกไม่ปลูก
อืม ครับ
จำนำตั้งแต่สมัยผม
ครับ
ก็มีคนที่พยายามเอาข้าวไปหมุนเวียนโกงความชื้นเราก็จับกันมาโดยตลอด
ครับ
สมัยผมที่ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นก็คือว่าสมัยผมเป็นอยู่ ไม่เห็นมีหน่วยงานขอต้องขออนุญาตนะเอ่ยชื่อปปชไม่เห็นมีคนไปบอกผมเลยว่าโครงการนี้มีปัญหา
อืม อืม ครับ
ให้เลิกซะ
อือฮึ
ตอนนั้นไม่มีใครกล้ามาบอกกับผมเพราะว่ามันกำไร
อืม
แต่วันนี้มีแต่คนไปพูดว่าโครงการนี้มีปัญหาเสียหายขาดทุนเยอะแยะ
ครับ อืม
ผมถามว่าแค่คิดตั้งแต่แรกมันก็ขาดทุนอยู่แล้ว
อืม
แต่จังหวะเวลาในขณะนี้ราคาเนี่ย
อืมครับ
มันขายก็ต้องขาดทุนเพราะท่านพูดจนราคามันตกขนาดนี้
อ้าว อ่าครับทีนี้ถ้าอย่างนั้นนะฮะวันนี้คุยกันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ชาวนาเองก็ไม่ยอมรับข้อจำกัดของความเป็นรัฐบาลรักษาการของรัฐบาลเพื่อไทย งั้นทางออกจะเป็นยังไงฮะกู้เงินก็ไม่ได้โรงสีเองก็ดูไม่มีความมั่นใจในข้อกฎหมายมีความกลัวมีความเสี่ยงกันหมดเลยแล้วมันจะมีทางไหนที่จะช่วยชาวนา
ผมเรียนตั้งแต่ ต้องขออนุญาต
ครับ
ไล่มาตั้งแต่แรกนะครับ
ฮะ
ไม่ต้องไปพูดถึงรัฐบาลอื่นแล้ว
อ่า
เอารัฐบาลนี้ตั้งแต่เข้ามา
ครับ
ท่านเห็นไหมครับว่าบริหารมาสองปีกว่า
อืม
มีไหมครับว่าที่ชาวนาไม่ได้สตังค์
อืม
ไม่มีครับ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่รัฐบาลบอกว่าโอ้โหได้ตังค์เยอะขอลดหน่อยได้ไหม
อือฮึ
พวกชาวนาผมยังจำได้นายกสมาคมชาวนาเนี่ย
ใช่ครับ
มาประท้วงใหญ่เลยบอกต้องเอาให้ได้เท่าเดิม
หมื่นห้าอ่า
รัฐบาลบอกเอาเท่าเดิมก็เท่าเดิม
เท่าเดิมอืม
ขนาดใช้เงินไปเยอะอะเราก็อยากจะช่วยต่อ
ครับ
แต่วันนี้ที่มันเกิดเหตุท่านเห็นไหมครับเกิดจากอะไร
อือฮึ
พอยุบสภาปุ๊บ
อืม
เงินเราใช้แบบเดิมได้ไหมครับ
ไม่ได้ละ
จะต้องมีการขออนุญาต
ครับ
ผมเลยบอกว่าวันนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีคนพูดเยอะ
อืม อืม
ว่าแหมรัฐบาลเอ่อเอาข้อนี้มาอ้างว่ายุบสภาทำไม่ได้ก็ผมถึงตั้งคำถามว่าก่อนหน้านี้มันมีไหมล่ะ
อืม
มันไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ
แต่วันนี้ที่มันมีเพราะ
ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้รัฐบาลไม่สามารถใช้เงินได้แบบปกติ
อือฮึ
ก็เลยต้องไปหาแหล่งเงินอื่นๆ
อืม
พอเวลาจะไปแหล่งเงินอื่น ไปขอกู้แบงค์ไหนท่านก็เอาคนไปปิดท่านก็เอาสหภาพไปกดดันท่านก็ไปพูดจนกระทั่งบอกว่าโอ้
อืม
เงินตัวนี้ใช้ไม่ได้
ครับ
แบงค์ที่ไหนเขาจะกล้าปล่อยให้ครับ
อืมครับแล้วแล้วถ้าอย่างนั้นจะจะเอาเงินที่ไหนมาให้เงินกับมาให้กับชาวนาตอนนี้ขายก็ก็ไม่มีใครซื้อเหมือนกันฮะราคาขายเร่งไปก็มันก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะได้ตามเงินที่ต้องการเนี่ย
ขนาดนี้ต้องบอกเลยครับรัฐบาลพยายามหาเงินมาให้อยู่แต่ไม่กล้าบอกครับว่ามาจากตรงไหนเพราะกลัวพวก
ครับ อืม อืม
ไปกดดันอีก
อ่าครับ
อันนี้มีแน่ตอนนี้ก็จ่าย
ฮะ ครับ
จังหวัดที่มีปัญหาอยู่ก็จ่ายอยู่แต่ค่อยๆทยอยจ่ายเพราะเงินมันมีจำกัด
อืม ครับ
ผมยังนำเสนออันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ประชาชนที่เอาเงินไปฝากแบงค์
อืม อืม
ได้ดอกเบี้ยก็ไม่ไม่มาก
ครับ
จะไปขอกู้แบงค์แบงค์ก็ไม่ให้ปล่อย
อืม
ทำไมรัฐบาลไม่ออกพันธบัตรนะครับ
อืม
อันนี้เป็นความเห็นของผมนะ
ครับ
คุณจอมอาจจะบอกเฮ้ยมันขัดกฎหมายหรือเปล่า
เอ่อ ขัดกฎหมายสิเพราะว่ามันจะเป็นผูกพันไปต่อรัฐบาลต่อไปใช่ไหมฮะ
อ่ะแล้วผมถามคุณจอมต่อว่า
ครับ
แล้วตอนนี้ไปกู้แบงค์นี่ผูกพันรัฐบาลต่อไปไหมครับถ้าเกิดเขาให้กู้
อืมครับ
แต่เราต้องมองว่า มูลเหตุมันมาจากตั้งแต่เงินตั้งแต่ก่อนยุบสภาแล้ว
ใช่ครมเขาอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วโครงการมันมีแล้ว
เงินมันไม่มีฉะนั้นวันนี้เราต้องใช้ แล้วในเมื่อแบงค์ไม่ให้ทำไงอะ
ครับ
รัฐบาลเป็นผมเนี่ยผมบอกออกพันธบัตร
อืม
ตั้งชื่อเลยเป็นผมเนี่ยผมจะ พันธบัตรช่วยชาติช่วยชาวนา
อืม อืม
จะได้รู้ว่าคนไทยรักกันไหม
แต่ว่ามันก็ต้องมีคนไปร้องว่าผิดกฎหมายทำไม่ได้อยู่ดี
เอาวันนี้กฎหมายเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่รู้จะฟังตรงไหนฮะไม่รู้กฎหมายถูกผิดยังไงแต่รัฐบาลต้องกล้ารับประกัน
ครับ อ่ะ ครับอันนี้คือหนึ่งออกพันธบัตร
อ่ะแล้วก็มีอะไรเป็นหลักประกันก็มีข้าวอยู่ในโกดังเป็นหลักประกัน
อ่ะ ครับ ครับ
ผมมั่นใจได้ถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
ผมมีปัญญาเอาเงิน
อืม
ใช้คืนแน่แต่ไม่ใช่มันจะระดมทีเอามาใช้ทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆขาย
ใช่ ครับ ครับ อืม
ถ้าเราไปรีบขายไปไงฮะ
ครับ
ราคาข้าวก็ตกต่ำ
อืม
เรารีบขายก็ยิ่งขาดทุนเยอะค่อยๆขาย
อืมครับ อืมครับ
คนไทยช่วยกันหน่อยได้ไหม
ครับ
วันนี้คนไม่เข้าใจมาช่วยกันหน่อย
อืม
ผมเชื่อว่าด้วยความเป็นธรรมเนี่ยผมว่าต้องให้ประชาชนตัดสินใจว่าระหว่างเอาเงินไปฝากแบงค์
ครับ
ได้ดอกเบี้ยถูกๆแบงก์ก็ไม่ยอมปล่อยกู้
อืม อืม
ลองให้เขาตัดสินใจว่าลองมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลไหม
ครับ
เขาก็ต้องตัดสินใจ
อ่าครับ
ถ้าถ้าถ้าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ถือว่ารัฐบาลไม่ไอ้ประชาชนไม่เอากับรัฐบาลด้วย
อืม ครับครับอ่าทีนี้อันนี้คือหนึ่งในเรื่องของการออกพันธบัตรอ่าอาจจะมีข้ออาจจะมีข้อจำกัดละมีทางอื่นไหมที่อาจจะมีข้อจำกัดน้อยกว่านี้
อีกอันหนึ่ง
ครับ
ที่ผมคิดแบบไวๆเลยว่า
อืม
วันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คืออะไรไหมครับ
อืม
เรามีข้าวอยู่
ครับ
เป้าหมายของเราอย่างที่ผมพูดตั้งแต่แรกเราไม่ได้มีหวังที่จะกำไร แต่วันนี้มันเกิดวิกฤต
อืม
ข้าววันนี้เป็นข้าวที่มีประโยชน์มีคุณภาพ
ครับ
เราคนไทยบริโภคข้าวทุกวันใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
คุณจอมวันหนึ่งกินข้าวเนี่ยผมเอาประมาณเช้ากลางวันเย็นเนี่ยสักครึ่งกิโล
อืม ครับ อืม
ผมประเมินว่า ในสามสิบวันหนึ่งเดือนเนี่ยคุณบริโภคข้าวสักสิบห้ากิโล
ครับ
ถ้าวันนี้ เรามาช่วยกัน
อืม
คนไทยคำนวณสัก
ครอบครัวละสิบห้าโล
ไม่ใช่คนละสิบห้า
อ๋อคนละสิบห้าโล
ผมให้หกสิบล้านคน
ครับ อืม
คูณสิบห้ากิโล
อืม
เท่ากับวันเดือนหนึ่งเราจะสามารถระบายข้าวออกได้จากสต็อกเนี่ย
ครับ
เท่ากับ เก้าแสนตันนี่ผมคิดตัวเลขมาแล้วนะ
อ่าครับ
แล้วจะได้ขายโลเท่าไหร่ไหมครับโลละสิบบาทพอ
อ๋อก็ถูกกว่าราคาท้องตลาดอยู่แล้วนะอ่าฮะ
ถูกกว่าแน่นอนไม่ต้องไปทำข้าวถุงธงฟ้าเสียเวลา
ครับ ครับ
นะครับ
ที่
เอาสิบบาทคูณ เก้าแสนตันเดือนหนึ่งท่านจะได้เงินกลับมาเนี่ยเก้าพัน
ครับ
ล้าน
อืม
เอาเงินตัวนี้มาช่วยชาวนา
แล้วระบายออกยังไงหมายถึงให้แต่ละครัวซื้อยังไงฮะให้แต่ละคนซื้อยังไง
ก็คืออย่างนี้ ผมบอกว่าเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าอบตเทศบาลให้พวกนี้มาช่วยเรา
ครับ อืม อืม
ไปเบิกจากคลังที่ใกล้ที่สุด
อืม
นะแล้วก็ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มาซื้อข้าว
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ซื้อได้ คนละสิบห้ากิโล
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าระบายอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่มันได้ตามมาคืออะไรไหมครับสต็อกเราที่มันเยอะที่บอกว่ามันเยอะล้น
อืม ครับ
มันจะเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆคนต่างประเทศที่เขาจะเตรียมจะมาซื้อเราเขาก็จะเริ่มมองว่าเอ๊ะ
ครับ สต็อกมันเริ่มน้อยลง
เริ่มน้อยลง
ครับ
ข้าวจะเริ่มมีราคาทันทีครับ
อืม
และพื้นที่ที่เราจะต้องไปเสียเก็บข้าวฝาก
ครับ
ประหยัดไปอีก
อืมครับ
อันนี้ที่สำคัญที่สุดคืออะไร นี่คือการบรรเทาความเดือดร้อนช่วย
ครับ
ค่าใช้จ่ายประชาชน
ครับครับ
เงินมาจากไหน
อ่าฮะ
ที่เราขาดทุนก็ภาษีของท่านไงครับ
อ่าครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าการขายข้าวการระบายข้าวของรัฐบาลเนี่ยทำไมมันมันทำได้ชักช้ามากแล้วก็ระบายได้น้อยมากแล้วก็ปล่อยให้โกดังข้าวมันมีข้าวมาทะลักทลายขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นปัญหาของการระบายข้าวของรัฐบาลนี้มันผิดพลาดยังไงฮะ
ก็อย่างที่ผมพูดตั้งแต่แรกก็มีแต่คนพูดว่าของเนี่ยมันมีปัญหา
อ๋อ ครับ
มาก
อืม
มีเสีย
อืม
เป็นคุณคุณอยากจะซื้อไหม
อืม ครับ
ถ้าเขาบอกว่าข้าวของเราดีมีคุณภาพ
อืม
และไม่ได้มีมากมายล้นตลาดอย่างที่เขาพูดกัน
ครับ
ตอนนี้ต่างประเทศเขาดูข่าวเขารู้หมดแล้วครับ
อืม
เพราะพวกท่านพูดกันอย่างนี้นะยิ่งเขาฟังติดตามเห็นสถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้เขาอยากจะมาซื้อข้าวบ้านเราไหม
อืมครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นมีอ่านี่คือแนวทางแต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยทางชาวนาเองเนี่ยก็บอกว่า เนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ไม่สามารถจ่ายเงินให้เขาได้ก็ ก็ออกไปเสียแล้วก็หารัฐบาลใหม่มาคิดว่าวิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่จะ ทำทำได้ไหมฮะแล้วก็ทำให้ชาวนามีหลักประกันแน่นอนชัดเจนไหมครับว่าจะได้เงินคืนเร็วถ้าเกิดรัฐบาลใหม่มาภายใน
ผมผมไม่รู้ว่าชาวนาที่พูดเนี่ยเป็นชาวนาส่วนไหน
ครับ
ถ้าเป็นชาวนาจริงๆเนี่ยผมว่าเขาไม่พูดอย่างนั้นนะ
อืม
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าไม่มีรัฐบาลไหนทำให้กับเขาเท่ารัฐบาลนี้
ครับ
ถ้าเอารัฐบาลอื่นมาท่านมั่นใจหรือว่าเขาจะทำให้อย่างนี้
อืม
วันนี้ชาวนาเขาบอกเขาอยากได้เงินอย่างเดียว
อืม
แล้วเขายังยืนยันนะครับว่าถ้าสามารถให้เงินเขาทำได้เขาก็อยากได้นโยบายนี้ต่อ
อืมครับ
แล้วผมก็ยังยืนยันเหมือนกันว่า
ครับ
รัฐบาลเนี่ยถ้าเกิดเขาทำตรงนี้ได้เขาก็ต้องทำต่อเหมือนกัน
อืม
เขารู้อยู่แล้วว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
ครับ
มันไม่ได้เกิดจากปัญหาเรื่อง
อืม
ไม่มีตังค์มันเกิดจากกดดัน
อืม อืม
แรงกดดันต่างๆสร้างกระแสจนกระทั่งเหมือนกับว่าโครงการนี้มันแย่มากมันเป็นสิ่งที่ขาดทุนย่อยยับมีการทุจริตมากมาย
ครับ อืม
ผมถึงบอกให้ความเป็นธรรมเถอะครับว่าถ้านโยบายนี้มีปัญหาแสดงว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
ครับ
มีปัญหาหมดสิครับ
อืม ครับ
แต่มันมีปัญหาเพราะคนพูดจนมีปัญหาไงแล้ววันนี้
ครับ
ผมบอกเลยว่าคนพูดเยอะ
อืม แต่คนที่พูดก็ก็เป็นคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องเรื่องของเศรษฐกิจมาค่อนข้างจะชัดเจนหลายท่านนะที่ออกมาบอกว่านี่คือความล้มเหลวของการการแก้ปัญหาทำให้ ธุรกิจการส่งออกข้าวของประเทศไทยเนี่ยเจ๊งระเนระนาดไปหมดเรื่องคุณภาพข้าวก็แย่ไปหมด
ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าขั้นตอนต่างๆมันมีการทุจริตแต่ไม่ใช่ว่าเราไปให้เขาทุจริต
ครับ อืม
อย่างที่ผมพูดตอนรัฐบาลผมเป็นก็มีการทุจริตเราก็ไล่จับเราเราไม่ได้ไปส่งเสริม
ครับ
และสิ่งที่มันทุจริตเนี่ยมันมันไม่ได้เกิดว่าเราไปสร้างให้มันทุจริตคนมันคิดจะโกงไง
ครับ
มันก็ถึงบอกไม่ต่างกันตอนนโยบายประกัน
อืม
คุณมีโกงไหมล่ะมันก็โกงเหมือนกันแต่ทำไมคุณไม่พูดกันแต่วันนี้คุณมาบอกว่าไอ้โครงการนี้มีปัญหา
อืม ครับ อืม อืม
ทุจริตกันมากมาย
ครับ
ผมถามด้วยความเป็นธรรม สมัยผมทำอยู่กำไรไม่เห็นมีใครมาบอกให้ผมเลิกเลย
อืมครับ
มีแต่คนลองไปบอกตอนนั้นดิครับเขาจะบอกคนนี้เป็นคนไม่ดีทันที
อ่าครับ
แต่วันนี้คนดีออกมาพูดจังเลยว่าอันนี้ไม่ดี
อืม
อันนี้ให้เลิกอันนี้ทุจริตเยอะ แต่ ไม่เคยทำคนหลายคนที่มาพูดนะผมเห็นเคยได้มีโอกาสบริหารประเทศ
อืม ครับ
บางทีมาบริหารเองเจ๊ง
อืมครับ
เพราะพวกนี้ จะเป็นคนดีตอนเห็นคนอื่นเพียงพล้ำไงก็ออกมาพูดว่าไอ้นี่มันไม่ดี
ครับ
ก็เหมือนตัวเองเป็นคนดีทันทีเลย
อา
แต่ไม่ไม่ใช่เป็นคนดีที่จะพูดไม่ใช่เป็นคนดีที่จะทำนะ
ครับ
ดีแต่พูดครับ
ครับ <laughs> ก็ปัญหาก็จะเห็นแบบนี้เยอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ก็เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยทางชาวนาก็จะเข้าไป จะเรียกว่าบางคนก็บอกว่าบางคนบอกว่าเอางี้ถ้าอย่างนั้นชาวนาแก้ปัญหาไม่ได้ชาวนาขอเอาข้าวคืน แล้วแล้วดูเหมือนว่ากระทรวงพาณิชย์เองก็ดูเหมือนก็ท่าทางจะไม่รังรังเกียจที่จะจะคืนข้าว
จริงจริงๆเรื่องการคืนข้าวเนี่ยเรื่องการจำนำเนี่ยชาวนามีสิทธิ์มาไถ่ถอนอยู่แล้ว
ถ่ายได้อยู่แล้วอ่า
แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากมาไถ่นะครับแต่ตอนนี้พอพอไม่ได้เงินก็เลยบอกอยากจะได้ข้าวคืนจริงๆเราอยากจะพูดว่าเอาคืนก็ได้นะ
อ่า อ่าฮะ
แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ย คุณไม่ได้เงินตามนี้
อ่า
รัฐบาลจะรับผิดชอบคุณไหวไหม
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่าชาวนาจะเอาข้าวคืนไปเนี่ยเขาไปขายยังไงเพราะมันก็ราคามันก็ใช่ไหม
ก็ราคาขายตอนนี้ก็มีแต่คนพูดจนราคามันตกเนี่ย
อ่า
ผมถึงบอกว่า
มันจะเป็นทางแก้หรือว่าสุดท้ายมันก็ซ้ำเติมชาวนาอีกเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
ใช่ไหมฮะ
สุดท้ายผมถึงบอกว่า วิธีแก้นะครับ
ครับ
ม็อบชาวนาที่ไปปิดบอกว่าเรียกร้องขอให้หาเงินมาจ่ายนะท่านน่าจะไปช่วยบอกม็อบที่มาสร้างปัญหาว่าให้เลิกเถอะ
อืม อืม
เลิกไปกดดัน
อืม
เลิกไปสร้างกระแสกดดันจนกระทั่งว่าโครงการนี้มีปัญหา
อืม
แล้วท่านก็จะได้เงิน
อืมครับครับ
แบงก์ต่างๆก็ก็บอกเออ เขากล้าปล่อยแล้วแต่ไม่ใช่พอเขาจะปล่อยหน่อยทีมีคนไปปิด
อืม อืม
แบงค์ไปกดดัน
ครับ
บอกว่าถ้าปิดเมื่อไหร่ถ้าปล่อยเงินเมื่อไหร่จะเอาเรื่อง
อืมครับ อืม
ใครจะกล้าปล่อย
ว่าไปแล้วชาวนาส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่ามีปัญหาเหมือนเหมือนกับที่มาคุยกับทางรัฐบาลได้ไหมที่มาออกมาชุมนุมนี่คือ ชาวนาส่วนใหญ่ของประเทศไหมหรือว่ามีชาวนาอีกกลุ่มหนึ่งที่ ก็ยังคงได้รับการจ่ายเงินอยู่ในระดับที่ไม่มากแต่ว่า
นี่ นี่นี่นี่ผมไม่ได้ไปไปเปรียบเทียบจังหวัดเอาแค่จังหวัดผมนครสวรรค์นะผมไม่เห็นมีเลย
ฮะ ครับ อืม อืม
มีคนที่เป็นชาวนาจริงๆเนี่ยไม่เห็นเขาพูดอะไรเขารู้อยู่
ครับ
เขาก็รู้ว่านี่คือความลำบากของรัฐบาล
อืม
เขาเข้าใจแต่มีชาวนาบางพวก
อืม
ที่ไม่เข้าใจซึ่งผมก็ไม่รู้เป็นพวกไหน
อืม ครับ
ก็ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้ม็อบที่มารณรงค์เรี่ยรายเงิน
อืม ครับ
จะให้เอาชาวนามาประท้วง
อืม
ทำไมท่านไม่ไปบอก คนที่มาประท้วงบอกว่า
อืม ครับ
ให้มาบอกพวกผมเลิกประท้วงเถอะ
ครับแต่ว่ามองอีกทางหนึ่งเนี่ยนะก็ความจะเรียกว่าเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลเหมือนกันที่ปล่อยให้โอ้โหต้องหนึ่งขายข้าวเนี่ยก็ก็ทำได้ช้านะฮะแล้วก็ทำให้เงินที่ต้องค้างจ่ายชาวนาเนี่ยมีเป็นจำนวนถึง หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินมหาศาลมากทำไมปล่อยให้มันมันพอกพูนอยู่ได้ขนาดนี้นี่คือความล้มเหลวของการจัดการด้วยหรือเปล่า
จริงๆแล้วที่ผมบอกไงว่าที่ผ่านมาเราจ่ายมาแล้วต้องหกแสนกว่าล้านเจ็ดแสนล้าน
อ่า อ่าครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
อืม
และจริงๆถ้าวันนี้ถ้าไม่มีการยุบสภา
ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
แล้ววันนี้ถ้าพูดต่อ ถ้าท่านอยากจะให้ไม่มีปัญหา
อืม
ท่านบอกเลยครับว่าอย่าไปกดดันแบงค์
อืม
ให้แบงค์เขาออก
อืม
จ่ายเงินให้มาเหอะ
ครับ
รัฐบาลก็รับผิดชอบให้ทั้งหมดอยู่แล้ว
ฮะ
มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
แต่วันนี้มีคนพูดจนกระทั่ง คนจะ
เอ๊ะจริงๆจริงๆการการที่รัฐบาลรักษาการต้องไปกู้แบงก์เนี่ย โดยเฉพาะโครงการที่มันผ่านการอนุมัติของรัฐบาลที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นผลผูกพันต่อรัฐบาลต่อไปถูกไหมเพราะมันเป็นโครงการเก่า
ก็ได้ไง
แต่ทีนี้ทำให้แบงก์เองไม่มั่นใจในข้อกฎหมายนี้หรือเปล่า หรืออย่างไรถึงทำให้นอกเหนือจากกระแสกดดันของกปปสแล้วเนี่ยไอ้เรื่องประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นด้วยไหมฮะหรือว่าไม่ใช่ไม่ประเด็นประเด็นเรื่องของการกดดันจากกลุ่มผู้ชุมนุมน่าจะเป็นประเด็นหลักมากกว่า
ไอ้ กลุ่มผู้ชุมนุมกดดันเนี่ยผมว่ามันไม่เท่าไหร่หรอก
แล้วปัญหาอยู่ตรงไหนท่าน
มันมันอยู่ปัญหาคือว่าเขาเนี่ย พูดจนกระทั่งโครงการนี้เหมือนมีปัญหา
อ๋อครับ
ทำว่าโครงการนี้มีการขาดทุนทุจริตมากมาย
อืม
มันเหมือนว่าอยู่ๆคุณเป็นแหล่งเงินเป็นแบงก์อ่ะคุณจะ
ครับ
เอาเงินมาให้โครงการที่มันทุจริต
อืมครับ
ขาดทุนมากมาย
ครับ
ทั้งๆที่ผมบอกแล้วขาดทุนเนี่ยมันขาดทุนอยู่แล้ว
อืมครับ
ไอ้ทุจริตเนี่ยมันมีแต่มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปให้เขาทุจริต
อืมครับ
รัฐบาลเนี่ยป้องกันอยู่แล้วแต่มันมีคนโกงอยู่แต่คุณไปเหมาว่าโครงการนี้ทุจริต
ครับ ครับ อ่า อืม
เหมือนคุณคุณจะไปกู้แบงก์ผ่อนบ้านเขาบอกไอ้โครงการนี้จะเจ๊ง
ครับ อ่า
แบงก์ที่ไหนเขาจะให้คุณ
ใช่ใช่ครับครับทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมองว่าปัญหานี้จะเป็นยังไงต่อไปถ้าเกิดว่ายังคงหากู้ไม่ได้ขายข้าวก็ไม่ได้สุดท้ายเนี่ย จะรัฐบาลทำไงฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการจะไป ยึดการจะไปเข้าไป ดูโกดังข้าวทั่วประเทศของชาวนาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยไม่รู้จะเป็นลักษณะการไปยึดหรือว่าไปไปตรวจสอบหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นจะทำให้ชาวนาจากทั่วประเทศมัน อะไรนะรวมตัวกันมากขึ้นการเป็นชุมนุมใหญ่มากขึ้นจนรัฐบาลเอาไม่อยู่แม้สุดท้าย
ผมบอกเลยว่าทำอย่างนั้นมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอก
ครับ
ถ้าทำอย่างนั้นถามว่าชาวนาจะได้เงินหรือครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือการที่พวกท่านจะได้เงิน ท่านแทนที่จะมากดดันรัฐบาล
ครับ
ท่านต้องไปกดดันคนที่สร้างปัญหาว่าเลิกเลยครับอะไรที่โกหกเลิกเถอะ
อืม
อะไรที่ไม่น่าทำเลิกเถอะ
อืม
วันนี้เนี่ยผมอยากจะใช้คำพูดอะไรไหมครับแม้กระทั่งคุณจอพูดกับผมเนี่ยนะ
อืมครับ
อาจจะต้องมีคนอีกส่วนหนึ่งบอกว่าไอ้เนี่ยโกหก
อ่าใช่ <laughs> ครับ
เพราะอะไรป่ะคนเราเนี่ยวันนี้ไม่รู้ใครพูดจริงไม่จริงเลยนะ
อืมอืม
แต่ผมยังใช้คำพูดนี้ครับ
ครับ
คนเราเนี่ยโกหกใครก็ได้นะครับ
อืม
แต่โกหกตัวเองไม่ได้
ครับครับ
แล้วก็บาปกรรมมันมีจริง
อืม
ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ครับครับ ถึงที่สุดแล้วอันนี้คือจุดจบของโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเพื่อไทยไหมครับเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าก็ดีเหมือนกันเป็นทางลงของรัฐบาลเพื่อไทยเมื่อมีชาวนาออกมาคัดค้านเยอะๆภาษีของประชาชนส่วนใหญ่ หรือเป็นภาษีของคนทั้งประเทศจะได้ไม่ไม่มาทุ่มที่ชาวนาอย่างเดียว
ผมคิดว่าคงไม่ใช่ทางลง
อันนี้จะเป็นทางลงไหม ครับ
ผมก็ยังมั่นใจว่ารัฐบาลเพื่อไทยถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้
ครับ
จัดท่านเลือกตั้งสิครับ
อ่า
เลือกตั้งแล้วก็จัดตั้งแล้วอ่าคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างที่บอกคุณคุณมาเลือกตั้งสิครับ
วัดกันที่เลือกตั้ง ชาวนา ฮะ
ถ้าชาวนาที่ไม่เห็นด้วยก็อย่ามาเลือกแต่เห็นทำไมเลือกกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่า
ก็เลือกพรรคเพื่อไทยมาเต็มผมถึงบอกว่า เลือกตั้งเสร็จท่านจะได้รู้ว่าทำยังไงต่อผมมั่นใจว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาทำต่อแต่อาจจะต้องมีการปฏิรูป
อ่า ครับ
เรื่องระบบจำนำหน่อยไอ้ตรงไหนที่เป็นรูรั่วเยอะๆ
อืม อืม
เราจะต้องหาทางป้องกัน
ครับ
แล้วโดยเฉพาะเรื่องเงินเราไม่เคยคิดก่อนว่าถ้ายุบสภาแล้วมีปัญหาเรื่องเงินเราจะเอาเงินไง
อืมใช่
ผมว่าอันนี้ก็ต้องเป็นช่องทางที่ก็ต้องคิดอยู่ว่าจะแก้แต่ผมยังยืนยันว่านโยบายไม่ได้มีปัญหา
อ่า ครับ
และเป็นนโยบายที่สร้างประโยชน์ให้กับ
ครับ
คนไทยเงินหมุนเวียนในระบบ เราต้องการให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบ
อืมครับ
สมัยประชาธิปัตย์เนี่ยยังย้อนอีกนิดไง
ครับ
บอกกระตุ้นเศรษฐกิจจ่ายเงินให้คนมีเงินเดือน สองพัน
อืม
นั่นก็ขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับครับ
นั่นต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันไม่ต่างกันแต่วันนี้คนลืมจุดนี้ไปหมดมองแต่อย่างเดียวว่านี่มีปัญหานี่โกงกันรัฐบาลทำความเสียหาย
อืม อืม ครับ ครับครับเอาละครับก็คงต้องได้คุยกันอีกที <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ